บาทหลวงฟังนั่งนึกเห็นลึกแหลม ไอกระแอมอุบอิบกระซิบสอน อันดวงตราราหูคู่นคร ข่าวขจรเจริญมาเนิ่นนาน ทุกด้าวแดนแสนรักจักใคร่ได้ เขียนบอกไปในกระดาษราชสาส์น แม้นใครรับดับร้อนช่วยรอนราน จะเชิญท่านผ่านผดุงกรุงลังกา ซึ่งเรียนรู้ผู้หญิงสิ่งสังวาส ให้ฉลาดเหลือเอกเหมือนเมขลา จำลององค์ลงกระดาษให้บาดตา เอาชื่อตราชื่อกรุงจรุงพจน์ กับรูปวาดราชสาส์นการสรรเสริญ ไปเที่ยวเชิญท้าวพญาคงมาหมด ได้ใช้เล่นเช่นเค้าว่าเสนามด เพราะรักยศรักหญิงช่วยชิงชัย อันถิ่นฐานบ้านเมืองที่เรืองเดช หลายประเทศแผนที่คัมภีร์ไส ทั้งแยบยลกลศึกจารึกไว้ ตั้งแต่ไตรดายุคทุกแผ่นดิน แม้นเรียนได้ไว้เป็นครูรู้ทำเนียบ จะคิดเทียบทำอย่างไรก็ได้สิ้น ไม่เหนื่อยใจไพร่ฟ้าข้าแผ่นดิน ใช้แต่ลิ้นก็พอเห็นจะเป็นการ พลางไขตู้ดูตำราไตรดายุค แผนที่ทุกถิ่นประเทศเขตสถาน ให้ลูกสาวเจ้าลังกาแล้วอาจารย์ ก็บอกการกลเล่ห์เสน่ห์ชาย เสกสุคนธ์ปนยาแก้วตามนุษย์ แม้บุรุษเห็นพักตร์รักไม่หาย ยิ่งถูกมือหรือว่าได้เข้าใกล้กาย คนนั้นตายด้วยได้เพราะใจรัก จงพากเพียรเรียนร่ำให้สำเร็จ กลเม็ดเหมือนอย่างกริชที่มิดฝัก แต่ฝึกตัวมั่วชายวุ่นวายนัก ใจจะรักเขาบ้างระวังใจ นางระเวงเกรงบาปไม่หยาบหยาม จะทำตามชี้แจงแถลงไข แม้นราคีมีระคายที่ชายใด สัญญาให้แล่เนื้อเอาเกลือทา บาทหลวงนั่งฟังหัวร่อแล้วขอโทษ อย่ากริ้วโกรธตรองตรึกหมั่นศึกษา นางจดจำคำนับรับตำรา ทั้งผืนผ้าแผนที่ด้วยดีใจ เอาใส่หีบจีบจับระดับกระดาษ ตำรับราชสงครามตามวิสัย ให้คนหามตามหลังเข้าวังใน นางตั้งใจพากเพียรเรียนตำรา รู้วิสัยไตรเพทประเทศถิ่น ภูมิแผ่นดินแดนทะเลพระเวหา แล้วจ้างนางโลภนักมาควักตา ประสมยายอดเสน่ห์ด้วยเล่ห์กล เลือกเหล่าสาวสุรางค์สำอางโฉม งามประโลมล้ำหญิงในสิงหล ที่รุ่นราวสาวน้อยได้100 คน มาสอนกลสตรีให้ปรีชา แม้นชายใดได้ปะ พอประเนตร แสนทเวศหวังรักนั้นหนักหนา แล้วฝึกหญิงยิงธนูรู้ศัตรา เป็นรักษาองค์นั้น 3,000 คน ทั้งหัดชายนายทหารชาญคำแหง ให้เข้มแข็งการศึกเฝ้าฝึกฝน ทุกคืนวันมั่นระวังเป็นกังวล กว่าพวกพลจะได้คล่องถึง2 ปี จึงแต่งสารลานทองใส่กล่องแก้ว เหมือนกลแล้วจะได้ดักฝูงปักษี เลือกอำมาตย์ราชทูตที่พูดดี รู้ท่วงทีทำเล่ห์เพทุบาย กับรูปนางช่างเขียนไม่เพี้ยนผิด ตามจริตเหมือนทมิฬสิ้นทั้งหลาย สารสำหรับกับรูปของเจ้านาย ไปฝากฝ่ายเมืองมีไมตรีกัน เที่ยวเชิญท้าวเจ้าบุรินทร์ปิ่นประเทศ ทั้งต่างเพศเพียงยักษ์มักกะสัน ด้วยแผนที่มีแจ้งแห่งสำคัญ เกณฑ์กำปั่นไปลำละตำบล แล้วเกณฑ์ไพร่ไปตั้งวังสนาม ที่ท่าข้ามขอบฝั่งหลังถนน ก่อกำแพงแหล่งล้อมป้อมประจน มีตึกกลสูงใหญ่กระไดเวียน เก๋งสำหรับรับแขกทำแปลกอย่าง เลือกล้วนช่างที่ฉลาดมาวาดเขียน มีคนรู้ผู้ดำริคอยติเตียน ให้แปลงเปลี่ยนปลูกสร้างสำอางตา เป็นปีครึ่งจึงสำเร็จได้เสร็จสรรพ หวังสำหรับท่าข้ามสัมปันหนา หนทางไกลไปแต่วังเมืองลังกา จนถึงท่าที่ข้ามเป็น3 วัน แล้วตกแลงแต่งขุนนางต่างพเนตร เฝ้านิเวศเวียงชัยไอสวรรค์ ยังยกพลคนแสนกับ 3,000 มาตั้งมั่นเมืองใหม่ใกล้คงคา ให้ขึ้นป้อมล้อมระวังเผื่อพลั้งพลาด แต่งออกลาดตระเวนเกณฑ์อาสา พร้อมสะพรักพร้อมซ้อมหัดเพลงสัตตา ทั้งคอยท่าทับเท้าทุกด้าวแดน ฝ่ายอำมาตย์ราชทูตพวกถือสาร คุมทหารลำละร้อยออกลอยแล่น ด้วยเข็มตั้งสังเกตทุกเขตแคว้น ไปตามแผนที่ทางกลางคงคา ฝ่ายลำหนึ่งถึงละมานสถานถิ่น เมืองทมิฬฟันเสี้ยมเหี้ยมหนักหนา ไม่กินข้าวชาวบุรินทร์กินแต่ปลา กินช้างม้าสารพัดสัตว์นกเนื้อ ถึงเวลาฆ่าชีวิตเอามีดเชือด แล้วคลุกเลือดด้วยสักหน่อยอร่อยเหลือ ทั้งน้ำส้มพรมพล่าน้ำปลาเจือ ล้วนเถือเนื้อดิบกินสิ้นทุกคน จึงพวงพีมีกำลังเหมือนดังอูฐ แต่เสียงพูดคล้ายทำนองของสิงหน ไว้ผมโปรกปก อกไหล่เหมือนไฟลน หยิกหยิกหย่นย่อหย่อง งององอน ใส่เสื้อแสงแต่งกายคล้ายฝรั่ง มีกำลังเหล็กนั้นทำคันศร ใส่สายลวดกวดกลมพอสมกร ยิงกุญชรแรดควายตายทุกที อันแดนดินถิ่นฐานทุกบ้านช่อง บังเกิดทองเกิดเพชรทั้งเจ็ดสี อึกทึกตึกตั้งด้วยมั่งมี ชาวบุรีก็มิได้ทำไร่นา เก็บเงินทองกองทรัพย์ไว้นับซื้อ โคกระบือม้าช้างต่างภาษา ใครไปขายได้แพงแรงราคา เรือลูกค้าเข้าเมืองนั้นเนืองไป อันองค์ท้าวเจ้าบุรินทร์ปิ่นประเทศ อัครเรศร่วมรักนั้นตักใส ทุกเช้าค่ำคร่ำครวญรัญจวนใจ จะหาใหม่ก็ไม่สมอารมณ์คิด ถึงนารีมีอื่นสักหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นเมียหลวงดังดวงจิต พอหลับลงทรงพระสุบินนิมิต ว่านาคีมีฤทธิ์เผ่นทะยาน ดูยาวเฟื้อยเลื้อยมาบนอากาศ รัดประสาทสุดยอดตลอดฐาน แล้วพ่นพิษฤทธิ์เริงดังเพลิงกาฬ ประหารผลาญวรองค์เป็นผงคลี พอรู้สึกนึกว่างูคือผู้หญิง จะมิใครใคร่เป็นมิ่งมเหสี จึงแก้ฝันบรรดาโหรากวี เขาว่าทีจะได้องค์อนงนาง พอได้ข่าวชาวลังกาจะมาเฝ้า ให้รับเข้าเขตจังหวัดไม่ขัดขวาง ฝ่ายอำมาตย์ราชทูตเอาอูฐช้าง ถวายต่างบุปผาบรรณาการ แล้วเข้าเฝ้าเจ้าบุรีเห็นสีสูบ ถวายรูปกระดาษราชสาส์น ทั้งทูลความตามประสงค์ของนงคราญ เจ้าละมานตรัสตอบว่าขอบใจ รับไมตรีคลี่กระดาษที่วาดรูป เห็นงามงูบง่วงซบสลบไสล หมอเข้าแก้แต่อังสาถึงขาตะไก จึงค่อยได้สมประดีกลับคลี่ชม งามเสงี่ยมเอี่ยมอิ่มดูพริ้มพักตร์ พระเกศปักปิ่นทองใส่ช้องผม นิ้วนิดนิดชิดแช่มชะแล่มกลม แต่สวดห่มสะสานพับนั่งหลับตา นวลละอองสองแก้มเหมือนแย้มยิ้ม ดูจิ้มลิ้มหลงเล่ห์ในเลขา พอโอษฐ์อิ่มพริ้มพายชม้ายมา พอปะตาเต็มรักพยักคิ้ว แล้วลืมองค์ทรงกระแอมแล้วแย้มเยื้อน แม่งามเหมือนเดือนเพ็ญช่างเปล่งผิว ดังลอยฟ้ามาให้ชมตามลมปลิว แล้วลอยลิ่วลับไปเสียไกลตา ครั้นรู้สึกนึกเก้อทำเรอแก้ เอาพับจีบนีบรักแร้รักหนักหนา ทำถามทูตพูดถึงพระธิดา ชันสาโฉมเฉลาสักเท่าไร ราชทูตพูดร่อทางยอเจ้า ได้ 19 เข้าปีนี้เป็นปีใหม่ เมื่อคลอดนั้นควันกลบทั้งภพไตร แผ่นดินไหวแว่นแคว้นแดนสุดอา โหรทำนายว่าจะปรากฏ เกียรติยศคู่สร้างต่างภาษา พอสิ้นบุญทูลกระหม่อมจอมลังกา พระธิดาองค์เดียวก็เปลี่ยวใจ จึงเสี่ยงทายหมายว่านานาประเทศ ทุกขอบเขตขัตติวงศ์พระองค์ไหน ทรงโปรดปรานปราบสิ้นอรินภัย ก็จะให้บำรุงกรุงลังกา เจ้าละมานหวานหูมิรู้อิ่ม ทั้งแย้มยิ้มยังเพิ่งรุ่นบุญหนักหนา ได้เมียใหม่ได้ทั้งเมืองลังกา พลางฉีกตราราชสาส์นออกอ่านพลัน ในสาส์นทรงองค์ละเวงวัลลาราช เสวยราชย์ลังกามหาสวรรค์ สืบกษัตริย์ขัตติวงศ์ในพงศ์พันธุ์ ทุกคืนวันว้าเหว่อยู่เอกา เหมือนหงส์ทองล่องเมฆวิเวกสูง ไม่เหมือนฝูงหงส์ทองห้องคูหา แม้นสิ้นบุญสูญกษัตริย์ขัตติยา ชาวพาลาราษฎรจะร้อนรน บัดนี้เล่าชาวผลึกเป็นศึกเสี้ยน ยังเบียดเบียนชายหญิงชาวสิงหล ไม่มีชายนายทัพกำกับพล จะผ่อนปรนปราบศึกช่วยตรึกตรา จึงเสี่ยงทายพลายแท่งให้แจ้งข่าว ถึงองค์ท้าวเจ้าประเทศเหมือนเชษฐา ผู้ใดรับดับแค้นแทนบิดา ปราบปัจจามิตรให้บรรลัยลาญ จะมอบตราราหูคู่สมบัติ สืบกษัตริย์สุริวงศ์ดำรงสถาน แต่ละข้อล่อใจเห็นได้การ เจ้าละมานเหมือนจะห่อหัวเราะคัก แล้วชวนทูตพูดจาประสาซื่อ เรานับถืออยู่จะใคร่ไปรู้จัก แต่เมืองเราชาวลังกาเขาว่ายักษ์ จึงแกล้งกักกั้นด่านเสียนานมา ประเดี๋ยวนี้ศรีสวัสดิ์เสวยราชย์ ให้รูปวาดตามประสงค์ดังวงศา เราต่างเพศเหตุไฉนใจสุดา ว่าเมตตาสงสัยจะใคร่รู้ ฝรั่งทูตพูดดีไม่มีขัด เหมือนปืนยัดยิงกรอกกระบอกหู แม้นห่างกันพรั่นตัวเหมือนกลัวงู ถ้าเป็นคู่เคียงข้างก็วางใจ แต่เสือลายร้ายกล้าประดาเสีย ไม่กินเมียกินมิตรพิสมัย ยิ่งได้ยักษ์ศักดิ์สิทธิ์ฤทธิไกร ยิ่งดีใจจะได้กลัวทั่วแผ่นดิน เจ้าละมานพานจะซื่อถือว่าแน่ เสวยแต่ผลยอหัวร่อดิ้น ให้ทองคำบำเหน็จทั้งเพชรนิล เลี้ยงให้กินข้าวปลาประสาเคย แล้วองค์ท้าวเข้าทีคลี่กระดาษ เอารูปวาดวางเรียงเคียงเขนย ยิ่งพิศเพ่งเปล่งปลั่งกำลังเชย พระกรเกยกอดรูปเฝ้าลูบคลำ แต่น่าชังสังวาสตามชาติยักษ์ ฝีมือหนัก หนีดเน้นเค้นขย้ำ กำเริบแล้วกลับตอบไม่ตอบคำ เฝ้าสูดร่ำร้องว่าสาแก่ใจ ประหลาดจริงนิ่งหงิมไม่ยิ้มแย้ม เดี๋ยวนี้แก้มแดงดอกจะบอกให้ พอกอดรูปจูบซ้ำนั้นร่ำไร ใครใช้ให้ไม่พูดจะสูดแรง ครั้นรู้สึกนึกยั้งแล้วคลั่งอีก เฝ้าชักฉีกชายเสื้อเหลือแสลง แล้วเคลิ้มเห็นเป็นหยิกทำพลิกแพลง เพราะองค์แดงดั่งหนึ่งตำลึงงอม จนรุ่งเช้าท้าวแอบไว้แนบเนื้อ แล้วทรงเสื้อสวมปิดสนิทถนอม คลุมประทมห่มคลุมดูออมครอม ต้องอดออมอารมณ์ให้ตรมเตรียม เวลาสายย้ายย่างออกข้างหน้า พร้อมเสนานับพันพวกฟันเสียม จึงสั่งงานการสงครามตามธรรมเนียม ให้ตรวจเตรียมเพตรา 1,500 พลประจำลำละพันถือคันศร เคยรานรอนรบกล้าไม่ล่าถอย เรือทองคำลำที่นั่งนั้นฝังพลอย ดูพลายพร้อยแพลวพร่างกระจ่างตา ด้วยที่แดนแผ่นดินเพชรนิลมาก ไม่หายากเหมือนอย่างต่างภาษา บรรทุกน้ำลำเลียงกับข้าวปลา ทั้งสัตว์ป่าเป็ดไก่เอาไปกิน ได้พร้อมพรั่งคั่งคับเป็นสรรพเสร็จ คอยเสด็จดาษดาชลาสิน ส่วนองค์ท้าวเจ้าละมานผ่านแผ่นดิน เหมือนจะบินข้ามฝั่งไปลังกา ด้วยเชยรูปจูบสุคนธ์ปนยาแฝด เปรียบเหมือนแรดได้กลิ่นถวิลหา พอพร้อมไพร่ไม่รอดูฤกษ์พา ยกเพตราพันเศษจากเขตแคว้น ส่วนในท้ายใหม่มั่นตะวันออก ตัดระลอกแล่นข้ามไปตามแผน ด้วยรีบร้อนก่อนท้าวทุกด้าวแดน ได้ลมแล่นร่ำมาไม่ราใบ เป็นเดือนหนึ่งถึงลังกาตรงท่าข้าม ถนนพระรามราชวังที่ตั้งใหม่ ทอดสมอรอเรียงเคียงกันไป บ้างรถใบรถเสากินเหล้ายา ฝ่ายอำมาตย์ราชทูตที่ถือสาร ทูลลาท้าวเจ้าละมานด้วยหรรษา ขึ้นเมืองใหม่ไปเฝ้าพระธิดา ทูลกิจจาตามจริงทุกสิ่งอัน